ครับหมอรุจครับผมพอมีเวลานิดนึงนะครับมาเลยมาอัปเดตเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลปัญหาผิว แผลเป็นเม็ดสีอะไรต่างๆกัน วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับปัญหาอันหนึ่งที่พบบ่อยในคุณผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะชาวเอเชียนั่นคือกระลึกหรือกระโฮรินี่เองนะครับนี่เห็นไหมครับนี่จะเป็นจะเป็น macule คือจะจะเป็นสีออกจะ เป็นจะจะหนึ่งคือจะเรียบจะเป็นจุดๆนะครับผมสีจะออกน้ำตาลน้ำตาลจะพบบ่อยที่โหนกแก้มนะครับ จะออกไม่ใช่น้ำตาลซะทีเดียวจะเป็นลักษณะสีออก เกรเกรนิดนึงนะครับเพราะว่าเม็ดสีของเขาเนี่ยมันจะอยู่ในชั้นหนังแท้ปกติเม็ดสีของเราคนเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ dermo epidermal junction หรือว่า basement membrane คือชั้นรอยต่อระหว่างหนังกำพร้ากับหนังแท้ ตรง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 รอยต่อระหว่าง ชั้นหนังแท้นะครับผม dermo epidermal junction basement membrane แต่ว่าภาวะนี้เนี่ยมันเกิดจากตัวเม็ดสีเนี่ยมันมัน แทนที่มันจะขึ้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่าดังนั้นเนี่ยเวลามองเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะสีจะออกเป็นเทาๆเกรๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับจืบนี่เห็นไหมฮะเป็นจุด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 นี้การรักษาในปัจจุบันก็คือการใช้โปรแกรมเลเซอร์นะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Q-switch Nd-YAG อ่า Picosecond Laser ต่างๆนะครับซึ่งที่หมอจะใช้วันนี้ก็คือการใช้โปรแกรม Picosecond Laser จะปล่อยพลังงานลงไปทำลายเม็ดสีให้แตกตัวพอแตกตัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไป ร่างกายก็จะเก็บไปกินนะครับก็ค่อยจางลงนะครับส่วนมากประมาณแปดครั้งห่างกันประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับ อ่านะครับหมอใช้กล้องขยายพิเศษนะครับเห็นไหมครับจะเป็น จุดคล้ายๆจุดแม็กเป็นลักษณะของ macule อ่าเป็นเรียบหนึ่งคือจะเรียบจะไม่นูนนะครับไม่เหมือนกระเนื้ออะไรนะครับอันที่สองสีจะออกเป็นอ่าเดี๋ยวหมอให้ดูตรงนี้ชื่อกล้องพิเศษเนี่ยขอบมันจะไม่ชัดเป็นลักษณะของเม็ดสีที่อยู่ในชั้นหนังแท้หนังชั้นลึกดังนั้นเนี่ยการจี้แต้มกดอะไรแบบนี้จะไม่เอาเอาไม่ค่อยออกนะครับไม่ออกอยู่แล้วนะครับต้องใช้เป็นกลุ่มของโปรแกรมเลเซอร์จะช่วยได้นะครับเดี๋ยววันนี้หมอจะใช้เป็นโปรแกรม Picosecond Laser นะครับอยู่ของเรานะครับนี่ นี่อ่านี่หนังกำพร้า นี่หนังแท้อ่านะครับคือปกติเม็ดสีของคนเรามันจะอยู่บนชั้น รอยเขาเรียกว่ารอยต่อระหว่างหนังกำพร้าหนังแท้แต่ภาวะนี้เนี่ยเม็ดสีปกติมันจะเจริญแล้วมันขึ้นอยู่นี้ใช่ไหมครับมันจะอยู่ตรงนี้อ่า ดังนั้นเนี่ยเม็ดสีเนี่ยมันจะอยู่ลึกอยู่ในชั้นหนังแท้ดังนั้นในการที่เรารักษาเราต้องใช้กลุ่มของเลเซอร์ปื๊บลงไปยิงทำลายปุ๊บแตกตัว ปุ๊บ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 แล้วก็ร่างกายก็เก็บเป็นเลือดขาวก็จะเก็บไปทำลายนะครับหลังทำจะแดงๆอยู่ประมาณสัก สองสามวันแต่จะไม่แดงเลือดสาดอะไรมากนะครับเป็นเป็นลักษณะของพลังงานของโปรแกรมเลเซอร์นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้หมอก็จะใช้เป็นโปรแกรม Pico Second Laser Disc นะครับจะใช้เป็นหัว Full Beam นะครับจะใช้ความยาวคลื่นหนึ่งศูนย์หกสี่นาโนเมตรนะครับผม ชื่อหนึ่งสองสาม เจ็บหน่อยนะครับ โอเคเนี่ยนะครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นสองฝั่งแต่สองฝั่งจะไม่เท่ามัดจะไม่ไม่ไม่เท่ากันนะครับ คือ นี่นะครับโอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาดูหลังทำนะครับหลังทำก็จะเป็นจุด แดงๆแบบนี้นะครับจะค่อยๆหายประมาณ สามถึงห้า วันนะครับผมจะลักษณะนี้พลังงานของเลเซอร์ไปทำให้เม็ดสีแตกตัวนะครับผมเทคนิคนึงนะครับที่หมอใช้คือการโฮริเนี่ยมีการศึกษาบอกว่าการใช้เขาเรียกหัว fractional ร่วมด้วยเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดีขึ้นเดี๋ยวหมอจะใช้อีกเขาเรียกว่าหัว เทคนิคหนึ่งก็คือการเสริมด้วย fractional mode นะครับผมมาดูกันนะครับ เมื่อกี้หมอยิงเป็น full beam mode ไปแล้วนะครับคราวนี้จะใช้เป็นตัวลักษณะของ fractional mode นะครับ fractional mode ก็คือจะเห็นเป็นรังผึ้งอย่างนี้ครับเป็นจุดๆๆๆๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของพลังงานของเลนส์รังผึ้ง แต่ละจุดนี้ก็จะทำให้พลังงานสูงขึ้น ยี่สิบ เท่าเป็นต้นนะครับดังนั้นก็จะทำลายเม็ดสีเสริมประสิทธิภาพได้ดีขึ้นหมอจะใช้สองเทคนิคนี้นะครับในการรักษา โอเคฝั่งนี้นะครับคือ นี่นะครับก็จะเป็นการใช้โหมด fractional โอเคเรียบร้อยโอเคก็มาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคในการดูแลโฮริกระโฮริปานหรือว่าบางคนจะเรียกว่าปานโฮรินะครับซึ่งจะพบบ่อยในผู้หญิงเอเชียนะครับจะเป็นที่โหนกแก้มสองข้างนะครับการรักษาก็คือการใช้ ตัวโปรแกรมเลเซอร์เช่น Q-Switch เอ็น ดี โปรแกรม เอ็น ดี Q-Switch เอ็น ดี โปรแกรม Picosecond Laser Disc เป็นต้นนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ หกถึงแปด ประมาณ แปด ครั้งห่างกันประมาณ สอง เดือนได้ แล้วก็หลังทำก็จะแดงๆนิดนึงอย่าเพิ่งโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ประคบเย็นเยอะๆ แล้วก็ทากันดงกันแดดได้นะครับ กันแดดสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้มขึ้น วันนี้ก็มาแชร์กันหากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับขอบคุณครับ